กลับมาอีกครั้งก็กับสาระสาระคดีสัตว์โลก The Animal เขี่ยมันมาดิกล้องไปไม่ถึงอันนี้เราก็อยู่กับไอ้ขิม ไอ้ต้า ไอ้ครีม
มันจับอ่ะมันจิกอ่ะ
ไอ้เหมยไอ้ไอ แล้วก็ข้าพเจ้าเดี๋ยว
มันจิกอ่ะพี่เอิร์ธ
จิกอะไรมอง
เมื่อกี้มันต่อยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันไม่ใช่
บุ้งบ้าอะไรต่อยได้
เนี่ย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 
เอ้ย
ฮะ
ปล่อย
อะไรอ่ะ
ต่อยต่อยต่อย
พิษปะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ต่อย
ต่อยพิษต่อย
ต่อยนี่นี่นี่ก้ามมันอยู่นี่นี่ต่อย มันไว้ต่อย
ปล่อยพิษ
มึงแข่งกูปะล่ะใครหมัดใหญ่กว่ากัน แข่งเปล่า
เฮ้ยพี่มันอาจจะ
หน่อยยอมแพ้แล้ว
เฮ้ยมันปล่อยพิษนี่หว่า
เฮ้ย ปล่อยพิษหรือเลือดมันปะ
กลัวปล่อยพิษ
พิษ
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่แดงค่ะน้ำตาลค่ะ
นี่คือสารคดีสัตว์โลกตอนพิตอนใหม่นะตอนที่แปดปะวะหรือตอนที่เจ็ดหรือตอนที่ไหนไม่รู้
เลือดหมูเลือดหมู เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ยังไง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  เออ มันมีพิษนี่หว่าพี่เอิร์ธ
เออบุ้งมีพิษ
ใช่เหรอมันมันมันไม่ใช่หนอนเปล่า
บุ้งบุ้งบางอ้า
ไม่ใช่เนอะ
พี่ว่ามันไม่ใช่หนอนไม่ใช่บุ้งนะดูแล้วอะ
ไม่ใช่หนอน
หนอนมันหนอนอะไรไต่เร็ว
เออบุ้งก็ไต่ช้า
วุ้งปิงปิงป่ะ
ๆแล้วก็
บ้า
โอ๊ยบ้านเองอย่างนี้เหรอ
ปิงมันอยู่เฉย
ปิงมันตัวดำปิงมันตัวดำ
ปิงมันตัวแบน
แบนกว่าหอยทาก
เมื่อเออเอามาวางเอามาวางใกล้ๆพี่ดิ
ตีลังกา
แต่แต่อย่าให้มันคลายมาทางนี้โอ้
เรือมันมีพิษด้วยอ่ะ เอ้
เฮ้ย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 มันมันเร็วอะ
ย เฮ้ยพิษเฮ้ยเนี่ยจับพิษมันเฉยเลยอ่ะ
อืม
นิ้วอาจจะขาดก็ได้นะคะ
เดี๋ยวนิ้วขาดนะเว้ย
ถ้าเจอหนอนแบบนี้นะคะ ไม่ควรจะไปจับมันเล่นนะคะ
เฮ้ย
เพราะว่า
มันมันมันเป็นหนอนอะไรเราไม่เคยเห็นนะมันมันมันตกมาจากต้นกระจงอะนะต้นกระจงแล้วต้นเบลเลอร์เลย
มันเหมือนมีพิษ เป็นความสามารถเฉพาะส่วนบุคคลห้ามไปลอกเลียนแบบนะคะ
อ้าวพูดตามไอ้พวกหนังละครไอ้ต้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไต่เครื่องกำแพงเว้ยมันเก่งนะ
อ้าย
ไม่ใช่
ดูดิ ดูดิแม่งมีพิษอ่ะ
มันไม่ใช่หนอนธรรมดาพี่ว่า
ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
พี่ว่ามันไม่ใช่หนอนอะ
อย่าให้มันไต่มาหาเหมย
อย่าโดนพิษมันนะเผื่อว่ามันจะคัน เออเออเออคิดอะไรออกแล้ว
มันอยู่นิ่งแล้ว มันอยู่นิ่งแล้ว
ให้มันเข้าไปในแผ่น
ไปเถอะไปเถอะ.